อ้าวก็ทำไมไม่เอามาเติมล่ะ
วันนี้ขายดีเติมไม่ทันแล้ว
ใช่
อะไรน้ำน้ำจิ้มไก่พี่ญาเหรอ
จิ้มพี่เอก
ไม่น้ำจิ้มไก่พี่ญาผมกินข้าวข้าวไก่ทอดอร่อย
ใคร ใครมีอะไรมาฝากขายก็มาวางได้นะ
ตอนตอนนี้ยังรับอยู่ใช่ป่ะครับ
โกดังเรา รับอยู่ เนี่ยเห็นไหมน้ำจิ้มพี่เอกดูเป็นตัวอย่างดิ
จะหมดแล้ว
ออกไม่ทัน
เหลือสามเหลือห้าขวดอย่างนี้วันนี้
อ๋อ
เหลือห้าขวดอืม
จากจากหนึ่งแพ็คใช่ป่ะครับเหลือแค่นี้
ไม่ใช่
<laughs>
ไอ้บ้าเมื่อเช้ามาเต็มเลย
พันขวด
อ๋อ พันขวด
เมื่อเช้าเมื่อเช้ามาเต็มเลย
พันขวดเหลือห้าขวดวันเนี้ย
อ๋อ อืม
ฝากด้วยนะใครที่มาโกดังพี่ญาลุงยิบไปคนละขวดนะจะเอาไปรดน้ำต้นมงต้นไม้ก็ได้นะครับ
เออ น่ะ เนี่ยดูเด็กโอ้โหจะบ้าเหรอ
เป็นปุ๋ยดีครับ
นี่
อืมนะ วันนี้คนในห้องแอร์แน่นปึ๊กเนี่ย
แน่นครับเดี๋ยวไปดูน้ำพริกมีน้ำพริกอะไร
มาหนูมาถ่ายด้วยกัน ให้พี่เอกถ่ายให้
ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้ครับ
คนอย่างเยอะอ่ะโอ้โหเหนื่อยวันนี้เป็นลมแล้วพี่ญา พี่ญาจะเป็นลม คนเยอะมาก
ตอนนี้ตอนนี้น้ำพริกพี่ญา
เขาชิมไง
กี่ชนิดแล้วกี่ชนิดแล้ว
โอ้ ก็นั่นแหละเจ็ดสิบชนิดยังยังวนเวียนกันอยู่เนี่ยแหละเพราะว่า
ยังวนวนเวียนอยู่
ถ้าจะให้ผลิตทีเดียวเจ็ดสิบอย่างมันไม่ไหวไงแล้วพี่ญามีออเดอร์
ก็คือหมุนกันไป
อืม
พี่ญามีออเดอร์หลังบ้านโดยเยอะ
อ
มัน
ล่าสุดที่ได้มาจากที่ไหนนะครับ
๋อ
เป็นบริษัทรับจ้างผลิต
อืม
อืม
รับจ้างผลิตอาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำจากสามตัน
ตอนนี้เหรอ
โอ้
ใช่ไม่ไม่ไม่แปะติ๊กเกอร์ไม่กรอก
ก็คุยงานเขาไปตีแบงเขาเอง
ใช่เขาไปตีแบรนด์เอาเองเลยคนไหนอยากทำน้ำพริกนะไปตีแบรนด์เอาเองเลยพี่ญารับจ้าง โอ อี เอ็ม ตอนเนี้ย หลัง
ติดต่อมาได้เลย
ติดต่อมาได้เลยเพราะว่าน้ำพริกพี่ญาเนี่ยมันเข้มข้นแล้วตอนเนี้ยปรับสูตร
ก็คือปรับปรุงแก้ไขหมดแล้ว
ใช่
อืม
เราปรับสูตรให้ชิมก่อนน่ะนะ
อ่านะคือชิมก่อน
ใช่แล้วดูคนซื้อน้ำพริกนี่มาดูโอ้โหตายแล้ว
วันนี้เยอะมากครับ
ดูดิ เยอะมากเลยวันเนี้ย ดูดิ คนชอบเดินไง
แอร์เย็น
แอร์เย็นเดี๋ยวจะทะลุวันนี้เข้าหากันเนี่ยหลังสงกรานต์อ่ะ
ครับ
กลับมาก็
อ๋อเพิ่ม เพิ่มไปอีกเหรอครับ
ทุบทุบเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่อ่ะ
โอ
อ๋อเป็นห้องเรี้ยนใหญ่นั่งกินข้าวไป
ดีไม่ดีก็นู่นอ่ะอาจจะติดแอร์ตรงห้องแกงอ่ะ เออ
อ๋อ
ตรงข้าวแกงอ่ะติดแอร์ไปเลย
ใครใครมีสินค้าก็มาเสนอได้เลย
ตายเลย ถ้าติดแอร์ตรงข้าวแกงนะตายเลยนะ
แน่นเลย
แน่นเลย
นั่งไม่ออกเลย
โอ้โหนั่งไม่ลุกเลย
จริงไหมครับนั่งออกไหมครับลูก นั่งลุกไหมครับลูกลุก
อ่าแน่นอน
เออ
ลุกลุก
แน่นอนไหมแน่นอนไหม
<laughs> ขยักหน้าด้วย
พี่ญาแน่นอนไหมแน่นอน
<laughs>
พี่ญาแน่นอนไหมแน่นอนแน่นอน
แน่ <laughs> ขยักหน้า
ไหนลองพูดแน่นอนแน่นอน แน่นอน
พูดได้ยัง พูดได้ยัง
พี่ญาแน่นอนไหมแน่นอน
อืม
แน่นอนทำนี้ทำนี้
อันนี้อันนี้
โชว์นิ้ว
แน่นอนแน่นอนอ่า
ยกนิ้ว นี่
สุดยอดอารมณ์ดี
<laughs>
มา
แต่ที่ว่าไปยากเมื่อแม่ว่าเราลองมันไปนางวาวารอเมื่อเธอมันบอกเมื่อกันเลย
ดำเมื่อนกันดำเมื่อน
วันว่า
ดำเมื่อนกัน ดำเมื่อนกัน
นี่พี่ยาคนรู้ไปไว้หมด
อ่าดำเหมือนกัน
เอ็นี่ถามว่าฉันเหมือนกับเขาเลย
จ้ะ แอร์แอร์รู้สึกว่าวันนี้แอร์จะไม่ค่อยเย็นนะ
คนเยอะพอคนเยอะแอร์จะเบา
นะ
เอ๊ะไม่ค่อยเห็น
อ่าเมื่อวาน
ถ้าคนเยอะจะแย่งกันหายใจ
เมื่อวานนี้ยังหนาวอ่ะ
นี่ถ้า ถ้าติดติดพัดลมผนังมันจะช่วยให้เย็นขึ้นนะ
อ่า ต้องต้องพัดลมช่วยเป่าเอาพัดลมช่วยเป่าให้มันสวิง
กระปุกเล็กเหรอหนูซื้ออะไรอ่ะ ทูน่าทูน่ามันก็อยู่คู่กันนั่นแหละ
ทูน่า
หาไม่เจออยู่ไหนก็ไม่รู้
ถ้าปุกเล็ก
ไม่เจอมันเยอะเกิน
ปุกเล็กมันก็อยู่คู่ปุกใหญ่
น้ำพริกเยอะจนตาลาย
น้ำพริกเยอะเกิน
มันเยอะเกิน
ไม่รู้จะกินอะไร
โดนูโยนูนูโยนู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 แล้ว
เห็นไหมเสียง
โดโด
นี่ครับทูน่าครับ
เห็นไหมเขาเหมือนฉันไม่เสียงดังเหมือนกันไหมแกหาว่าจะเสียงดัง
เฮ้ยมันมีสีน้ำเงินกับสีนั้น
ทูน่า ทูน่ามีน้ำเงินกับเด็กต้มครับเอาน้ำเงินต้มเขาเรียกกันอยู่แล้ว
ยายนวลเร่งแอร์หน่อยแอร์ไม่เย็นเลย
แอร์ไม่เย็นเลย
ได้
ไหนไม่เย็น
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเติมมองกล้อง
หนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ยิ้มเลยลูก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มเลยเนี่ย
ยิ้มหน่อย
กำลัง enjoy อยู่
สามท่านนะครับฝากแชร์ด้วยนะ
ยิ้ม
ที่จะมีเวลาได้ไลฟ์
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยิ้ม
<laughs>
ไม่
คนไปไลฟ์บ้านเราไปแล้ว
ไม่ไม่ยิ้มเลย
คนกี่คนแล้วไม่รู้
จะร้อนร้อนร้อน
ไม่ได้ยินเสียงแล้วเสียงชัดเจนไหม
งงงง
สงสัยครับใคร
ไปร้อนร้อนเอาอะไรเอ่ย กระปุกใหญ่ นะพี่ยาถาม
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานกระปุกใหญ่ให้หน่อยจ้า
นรกกากหมูโล่งเลย
กระปุกใหญ่น้ำปลา
หมด
ขึ้นไม่ทัน
หวาน
อ้าวอันนี้เป็นเขาเรียก
กำลังมากำลังมา
signature
ตัวที่ว่าใครมาต้อง
กำลังผลิต
อร่อย
ตามหา
อร่อย
กำลังตีวันที่อยู่ กำลังตีวันที่อยู่ จะเดินไปทางไหนเดินทางนู้นดีกว่า
ห้างเหมือนห้างเลยเนาะมีรถเข็นแล้วนั่งได้เหมือนห้างเลย
ใช่ ชอบเลยอะ
มี น้ำพริกขายดีสุดเลยครับ
อะไรอ่ะ
โล่งเลยนะ
อ่าน้ำพริกอะไร
กากหมูป่ะ
ใช่ขายดีสุดกากหมู
ใช่โล่งเลย
กากหมูตีมาหน่อยลูกตีกากหมูมาหน่อย เร็วๆอย่าเพิ่งแพ็ค ช่วยกันตีวันที่ออกมาเร็วๆ กากหมูใหญ่เล็ก ทั้งเล็กทั้งใหญ่อ่ะ เร็วๆเร็วๆ
ฮะ
คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยเขาเขาอยู่ที่ไหน
อ๋อนี่ไง
คอมเมนต์ไม่ขึ้น
เฮ้ยมัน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 เป็นคนละฉลากกัน ทำไมมันกัน อ๋อเนี่ยนรกกากนรกกาก
อันนี้นรกกาก
นรกเอานรก
อันนี้กากเฉย
กากหมูมีเอานรกมา
นี่ในนี้ไม่มีขึ้นเลย
ๆนี่อะไรครับ
มีไหม
คุณนุสลาคุณท้ายปะ เออไม่มีใครคอมเมนต์ต่อเลย
เขาก็จะดูกันเฉย
มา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  ถ่ายด้วยกัน
ใครคอมเมนต์คอมเมนต์พูดหน่อยมันไม่มันไม่มีความเคลื่อนไหว คุณนุสลาคุณท้าย
ๆเขาก็อยากจะดูเงียบๆไม่อยากจะพูดเยอะอะไรอย่างงี้ไง
อืมเราอยากให้ออกเพลงไง เดี๋ยวคลิปไม่ดัง
<laughs>
คอมเมนต์มาคลิปไม่ดัง ไม่นะ
อะไรวะเนี่ย
เม็ดเม็ดต้น
ไหนอ่ะ น่าอร่อย
มะขาม
เขาเรียกอะไรมะขามเหรอ
มะขาม
มะขามแก้ว
อ่ะแล้วแล้วอันนี้ล่ะครับ
มะขามเหมือนกัน
มะขามเหมือนกัน
แต่ไม่ห่อ
แต่ไม่แก้ว
แต่ไม่ห่อ ไม่อันนี้เขาห่ออันนี้ไม่ห่อ
นี่ลูกหยีหรือเปล่าพี่ยา
ไม่ใช่
มะขาม
อ๋อเหรอ
มะขาม
มะขามเหมือนกัน น่าจะดีนะเนี่ย
น่าจะเคี้ยวมันอยู่
อร่อยอ่ะ
ต้องดูว่าแข่งเปล่า
ไม่แข็ง
ถ้ามะขามขึ้นชื่อต้องมะขามแก้วเมืองกาญ
ไม่ไม่เอามาขายอ่ะ
อืม
โอ้โหโรงงานใหญ่ครับพี่ยา
หืม
เราไปรับได้
ไม่เขาเขาส่งเขาส่งเป็นเป็นของฝากเขาส่งเป็นตามตามนั้นเดียว
ครับ อืม
เราเราเรา
เป็นเป็นเป็นไอ้นี่ไงเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เขาเป็นเจ้าโรงงานแล้วเขาส่งอืม
ไปส่งไปส่งร้านของฝากใช่ไหม
มาเนี่ยมาได้นะของ
ใช่น่าจะ เขาเป็นเขาเป็นร้านร้าน
ใช่
ของเราก็จะเป็นร้านของฝากอยู่แล้วเนี่ย
เขาฝากเอง มึงก็ปั้นได้
ใช่
อ๋อปั้นเองเหรอ มึงไม่เก็บมะขามมันเดี๋ยวปั้นกันสองคน
เนี่ยอันนี้อร่อยพี่เอก
ก็ดีเขาว่าดีดอก
เนี่ยเขามาฝากขายเนี่ยเห็นไหม
ยกเลยอ่ะ
เนี่ย เอฟ ซี ที่มาขอโทษพี่ญาที่ด่าพี่ญาเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
จากพิวดาพิยากลายเป็นเอาของมาฝากแล้ว
มาฝากขาย
กลายเป็นลูกค้าซะแล้ว
กลายเป็นอะไรรู้ป่ะซัพพลายเออร์
ซัพพลายเออร์
อ้าว
มาฝากขาย
อืม
เนี่ย
ผมกำลังจะหาอะไรมาฝากพี่ยาค่าอยู่เนี่ย
โอ้จานนก ไลฟ์สดอยู่เหรอ เหรอ จริงเหรอจริงเหรอ ทำไมต้องแอบไลฟ์ด้วย
<laughs>
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
ฮะ
ไลฟ์ไลฟ์ไปแล้ว
อ๋อไลฟ์ไปแล้วนะ อร่อยอร่อยอาจารย์นกไม่มีให้ชิมเหรอ
จาก แต่ว่าละจากอันนี้อันนี้อันนี้เป็นคดี
เป็นดิ
จากเป็นคดีกลายมาเป็นซัพพลายเออร์โอ้โหแน่นอนสิพี่ยาที่พี่ยาก็
ใช่ คิดใครแน่นอน
พี่ยา
ก็ใช่ไง
ยาแน่นอน
เออ
พี่ยาก็ยังให้โอกาสเขา
มันมีคนแบบนี้เหรอบนโลกอ่ะ
ไหนๆแล้วก็ลงเข้าไปเลย
เออเขาด่าเขาด่าในโลกโซเชียลเรายังเอาของมาขายให้เขาอ่ะ
อ้าว
เออคิดเอา
ไม่มีคลิปครับผม
ใช่
คนอย่างนี้ก็มีนะ
ไม่มีคลิปอ่ะ
ใช่มันไม่มีแล้ว
นี่ไลฟ์สดอ่ะ
มันไม่มีแล้วเออมันไม่มีแล้วคนเหมือนพี่ยา
มีที่นี่ที่เดียวเลยเนี่ย
นี่ถ้าเป็นผมผมก็เคืองนะผมไม่ผมไม่ผมไม่เอารับของขาย
ใช่ พี่ยาไม่เคือง
เออ
พี่ยาไม่เคยโกรธใครเลย มันก็แล้วแต่ใครด่าพี่ยานะถ้าพี่ยาไม่ได้เป็นแบบที่เขาด่า
อืม
คำด่านั้นมันก็ย้อนกลับไปหาตัวเขา
แต่พี่แต่ผมผมเป็นคน
แต่ถามว่าให้อภัยไหมให้อภัยทุกคนบนโลกใบนี้
อืม ถ้าผมเป็นคนแบบผมเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอะ
ให้ ไม่
ผมเนี่ยเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเลยถ้าถ้าถ้าเป็นเรื่องนะถ้าเป็นเรื่องผม
ไม่ ถามว่าคนที่ด่าพี่ยานะมาฝากของพี่ยาขายนะเยอะไหมเยอะ
หรอ
เออ เยอะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
มาถ่ายคู่ก็ได้ครับถ่ายคู่ก็ได้
รู้รู้อยู่ว่าเขาด่าเราก็ยังขายเขาอะ เยอะแยะ จริง เยอะพี่เอก <laughs>